ผู้ร่วมชะตากรรมที่เคารพรักทุกท่าน FacebookLive ประจำวันเสาร์ที่ 6 สิงหาคม 2559 ก่อนวันทำประชามติ1วันนั้น ผมเองต้องบอกกับพี่น้องว่า เราต้องตัดสินใจเพื่อประเทศไทย ประเทศไทยระบอบที่เหมาะสมที่สุดคือประชาธิปไตย เราเคยเนี่ยนะครับกำลังจะก้าวไปสู่ความเป็นนิก เข้าไปสู่เสือตัวที่5จนกระทั่งบัดนี้ได้เป็นเพียงแค่เห็บสยามเท่านั้น เราต้องยอมรับความเป็นจริงว่า เหตุที่ประเทศไทย เราไม่พัฒนาเท่าที่นะครับความน่าจะเป็น เกิดขึ้นมาจากเราไม่มีเสถียรภาพในเรื่องประชาธิปไตย เพราะมีการเลือกตั้งก็มีการ ยึดอำนาจมีการยึดอำนาจก็มีการต่อสู้ของประชาชนบาดเจ็บล้มตายแล้วจึงได้การเลือกตั้งแล้วก็จึงได้การยึดอำนาจการต่อสู้ของประชาชน วนเวียนมาอย่างนี้ 84 ปีแล้ว วันนี้ผมต้องเชิญชวนพี่น้องว่า เราต้องออกไปใช้สิทธิทำประชามติเพื่อประเทศไทย เพื่อคนรุ่นลูกรุ่นหลานของเรา เพื่ออนาคตเนี่ยนะครับของประเทศ แม้ว่าในวันที่เรามีชีวิตอยู่ในวันที่เราอาจจะไม่ได้อยู่แล้วก็ได้ แต่นี่คือมรดกที่ควรจะมอบให้กับ ประเทศไทย เพราะฉะนั้น นี่คือความรับผิดชอบของคนไทยทุกคน เมื่อประเทศนี้เราทุกคนเป็นเจ้าของ และที่สำคัญที่สุดก็ชี้ชัดเจนว่า ในการใช้สิทธิ์ลงประชามตินั้น ไม่ว่าจะเป็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาซึ่งประกาศรับร่างและคำถามพ่วง ซึ่งก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่น่าแปลกใจ ถ้าพลเอกประยุทธ์ประกาศไม่รับเนี่ย ทั้งรัฐธรรมนูญและคำถามพ่วงจึงเป็นเรื่องที่แปลกเพราะฉะนั้นที่ทำมาทั้งหมดนั้น ตลอดระยะเวลาของเส้นทางเนี่ยครับตามล่าตามจับตั้งข้อหาอย่างย่อยยับเนี่ยนะครับอย่างที่ไม่ควรจะเป็นนั้น ก็คือการรับทั้งรัฐธรรมนูญและคำถามพ่วงอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอย่าได้ไปวิตกว่าพลเอกประยุทธ์รับทั้งรัฐธรรมนูญและคำถามพ่วงจะเป็นอย่างไร ตอบว่าก็หนึ่งเสียงของพลเอกประยุทธ์เท่านั้น เป็นรัฐาธิปัตย์แต่เข้าคูหาลงประชามตินั้นได้หนึ่งเสียงเท่ากับชาวนาตาสีตาสายายมายายมี และพลเอกประยุทธ์ก็พูดชัดนะใช้สิทธิ์เสร็จจะไปดูหนังที่บ้านไม่มีการตั้งวอลลุ่มหน้านี้ฤดูฝนใครโกหกเนี่ยนะครับฟ้าผ่าทั้งนั้นนะ ประเด็นต่อมาครับ ผมเองก็เห็นว่าที่นายสุเทพพยายามพูด ในวันนี้เนี่ยนะครับซึ่งเป็นการปิดท้าย ของการพูดเรื่องรัฐธรรมนูญทั้งหมด เริ่มต้นเนี่ยนะครับด้วยจิต เป็นชาวพุทธสวดมนต์ภาวนา แล้วก็เข้าสู่การโค่นล้มระบอบทักษิณ พยายามจะเท้าความหลังว่าเจตนารมณ์วีรชน ที่ไปร่วมกับตัวเองนั้น คือคนที่ต้องการปฏิรูปประเทศไทยโค่นล้มระบอบทักษิณ ผมเองเห็นอย่างนี้ครับ การลงประชามติ รับหรือไม่รับร่างรัฐธรรมนูญนั้น ไม่ได้เกี่ยวข้องกับอดีตนายกทักษิณ คำว่าระบอบทักษิณนั้นได้ถูกหยิบยกเพื่อใช้ในการอธิบายเพื่อการโค่นล้มรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเท่านั้นเอง ถามว่านี่นะครับ การรับร่างรัฐธรรมนูญตามความหมายของนายสุเทพที่พูดนี่เป็นเรื่องส่วนตัวของนายสุเทพ เป็นการโค่นล้มระบอบทักษิณอย่างไร มันเป็นเรื่องนี่นะครับที่เลยกว่าความเป็นตัวตน ระบอบทักษิณไม่เคยมีอยู่จริงมีแต่ระบอบประชาธิปไตยแล้วอดีตนายกทักษิณก็อยู่ในระบอบประชาธิปไตยเท่านั้น แต่คราวนี้นะครับมันเรื่องระบอบเผด็จการกับเรื่องประชาธิปไตย ผมไม่รับเนี่ยนะครับเพราะไม่ต้องการเผด็จการ ไม่ต้องการการสืบทอดอำนาจ เพราะฉะนั้นอย่าได้ไปเท้าความอธิบาย ให้ประชาชนเกิดความหลงเชื่อ พูดง่ายๆว่าต้องการให้คนเห็นกงจักรเป็นดอกบัวกันเนี่ย เพราะว่าท้ายที่สุด การลงประชามติเนี่ยนะครับ ว่าถ้าร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ผ่านไปแล้วจะได้โค่นล้มระบอบทักษิณนั้นเป็นเรื่องเหลวไหลที่สุด เป็นมายากลที่ควรจะเลิกกันได้แล้ว เพราะอดีตนายกทักษิณ มาใช้สิทธิ์ก็ยังไม่ได้ เพียงแต่ว่าการแสดงออกนั้น คนที่ถูกยึดอำนาจทั้งที่ตัวเองมาจากการเลือกตั้งถึง19ล้านเสียงเนี่ย ใครก็จะไปเห็นด้วยกับการยึดอำนาจ ใครจะเห็นด้วยกับรัฐธรรมนูญที่คณะรัฐประหารเขาหยิบยื่น และก็ชี้ชัดว่าปลายทางนั้น ประเทศมันไม่สามารถบริหารเพื่อแก้ไขปัญหาชาติได้ เพราะฉะนั้นคนที่มาจากประชาชน ย่อมไม่มีทางที่จะเห็นด้วยกับการสืบทอดอำนาจหรือเห็นด้วยกับการกระทำการรัฐประหารหรือจะเห็นด้วยกับระบอบเผด็จการ แต่ว่านี่นะครับก็เป็นเรื่องเดิมๆที่เคยใช้ในการต้มประชาชนกันมา อะไรก็ระบอบทักษิณทั้งที่เนี่ยนะครับการโหวตร่างรัฐธรรมนูญครั้งนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไร กับอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณ และคำว่าระบอบทักษิณก็ไม่เคยมีอยู่จริง และถ้าร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ได้มีการใช้ ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับคำว่าอดีตนายกทักษิณหรือจะใช้คำว่าระบอบทักษิณที่หยิบยกมากล่าวอ้าง แต่เพื่ออะไรครับ เพื่อทำให้คนลืมความเป็นเผด็จการเท่านั้นเอง ต่อมาครับเรื่องการปฏิรูปประเทศเรื่องการปฏิรูปตำรวจ ผมว่าตำรวจนี่นะครับ รู้เช่นเห็นชาติดีที่สุด จะปฏิรูปโรงพักเหรอครับ หรือเนี่ยนะครับจะปฏิรูปป้ายตำรวจใหม่ที่ไปรื้อป้ายใช่ไหม การวิ่งเต้นเนี่ยนะครับการโยกย้ายการจ่ายเงินจ่ายทอง ไม่ว่านะครับหน่วยงานไหนก็ตาม ใครเป็นใครก็รู้กันทั้งหมด แต่หลักใหญ่ใจความก็คือว่า มันดูเสมือนหนึ่งว่ามันมีคนห่มขาวออกมา เป็นคนสะอาดหมดจดที่สุดของประเทศไทย กำลังเนี่ยนะครับมาบอกบุญให้กับประเทศ ทั้งที่ชีวิตตัวเองมีความโสมม นะครับพูดได้ง่ายว่าทุกข้อ ไม่ว่าข้อกล่าวหาเรื่องการทุจริตคอร์รัปชัน เรื่องการละเมิดมาตรฐานทางจริยธรรมขั้นสูงสุด ไม่ต้องอธิบายความกันถ้าคนไทยนะครับมีความจำไม่สมองเสื่อมกันนั้นก็สามารถแยกแยะกันได้ว่าใครเป็นใคร เพราะฉะนั้นครับ การพยายามอธิบายเรื่องการศึกษาสาธารณสุข ก็ฟังไม่ขึ้นวันนี้เหลือปวชแล้ว ก็อธิบายไปเถอะครับ แต่หลักใหญ่ใจความต้องบอกความจริงกับประชาชน ว่าหนทางการต่อสู้เนี่ยนะครับ นับตั้งแต่การเปลี่ยนแปลงการปกครองมานั้น 14 ตุลาคม 2516 นั้นเขาก็สู้กับเผด็จการ 6 ตุลาคม 19 ก็สู้กับเผด็จการ พฤษภาธมิฬ 2535 ก็สู้กับเผด็จการ เมษาพฤษภา 53 ก็สู้กับนายสุเทพนี่แหละ เพราะฉะนั้นหลักใหญ่ใจความครับ มีแต่วีรชนพลีชีพเพื่อประชาธิปไตย โลกทั้งโลกนี่นะครับใครเคยได้ยินว่ามีวีรชนพลีชีพเพื่อเผด็จการกันบ้าง เพราะฉะนั้นผมไม่เชื่อว่าการที่ประชาชนร่วมเป่านกหวีดกับนายสุเทพ เพื่อไปเปิดประตูให้กับการรัฐประหาร ผมไม่เชื่อว่าคนกปปส.ทุกคน ชอบการรัฐประหาร ก็ไหนว่าปฏิรูปก่อนการเลือกตั้ง ไงพอรัฐประหารเนี่ยนะครับไม่พูดเรื่องปฏิรูปก่อนการเลือกตั้งเลย มาครั้งนี้มาฟอร์มปฏิรูปกันอีกแล้ว พอเสียทีเถอะครับ ประเทศไทยที่ผ่านมามันบอบช้ำกันไม่พอเจอเลย จากเสือกลายเป็นเห็บ แล้วต่อไปเนี่ยนะครับมันจะเหลือสภาพประเทศกันยังไง มาวันนี้ครับ ท้ายที่สุด อย่างที่ผมบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่าง เอากันแฟร์ๆก็คือว่า มีการตั้งคำถามว่า ถ้ามีการโกงประชามติเราจะทำยังไง ผมก็บอกว่าไม่ต้องคิดมาก ให้ดูเนี่ยครับประวัติศาสตร์ของเผด็จการทรราช ในอดีต บางกรณีนะครับเขามีการสัมภาษณ์กันเองนะครับ ว่าเก็บเสื้อผ้ายังไม่ทัน เพราะฉะนั้นถ้าโกงและถูกจับได้ สิ่งแรกที่ผู้มีอำนาจควรจะทำคือเก็บเสื้อผ้า ส่วนท่านจะมาต่อสู้ไงก็ว่ากันไปเพราะเดี๋ยวจะเก็บเสื้อผ้าไม่ทัน แต่ถ้าไม่โกง ผลลัพธ์เนี่ยนะครับจะผ่านหรือไม่ผ่าน ประเทศนี้ก็ต้องมาว่ากัน เมื่อพลเอกประยุทธ์ ซึ่งก็แสดงเจตนาชัดเจนว่า ไม่ผ่านก็ไม่ลาออก แต่หลักใหญ่ใจความเมื่อพลเอกประยุทธ์แสดงเจตนา เดิมเนี่ยโดยพฤตินัยนะครับแสดงครบอยู่แล้วเมื่อวานนี้แสดงทางนิตินัย ปัญหาก็คือว่า ตั้งแต่ร่างชั่วคราวเนี่ยนะครับมาตรา 35 10 วงเล็บซึ่งวางกรอบล็อกสเปคของรัฐธรรมนูญเอาไว้เนี่ย ก็เป็นการร่างโดยกลไกของพลเอกประยุทธ์ ร่างของบวรศักดิ์ ก็ตอบสนองและท้ายที่สุดก็กลไกของพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับให้บวรศักดิ์ร่างให้สปช.คว่ำ จนกระทั่งณวันนี้ ถ้าร่างไม่ผ่านมีชัยฤชุพันธ์ก็พูดชัด ว่าเขาจะไม่ร่างต่อ ผมบอกว่าถ้าร่างต่อนี่นะครับประชาชนก็จะสาปแช่งกันแล้ว คำถามก็คือว่า แล้วใครจะเป็นคนร่างคำตอบก็คือประชาชนนั่นแหละ ด้วยการเลือกสสรและดำเนินการกันไปอย่างรวดเร็ว เพื่อให้ประเทศมันเดินหน้า และพลเอกประยุทธ์อยู่ไงพลเอกประยุทธ์ก็อยู่ในอำนาจต่อไปไง ไม่มีใครจะคิดจะไปแย่งอะไรกับอำนาจอะไรกับท่านเทีย เพียงแต่ว่าเนี่ยครับ มันควรจะมีน้ำใจนักกีฬากันบ้าง นี่แพ้ก็จะเอาเหรียญ ชนะก็ได้เหรียญทอง แพ้ก็ได้เหรียญทอง ไอ้นี่มันกีฬา ประเทศไหนกัน เพราะฉะนั้นครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่า แพ้ชนะนี่เป็นเรื่องเล็กกว่าเรื่องโกงนะครับในวันพรุ่งนี้ และเชื่อผมเถอะ นะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ ที่เขาก็มีความอึดอัด เจ้าหน้าที่ตำรวจทหาร ฝ่ายปกครองจำนวนมากที่มีความอึดอัด ความลับจะไม่มีในโลก เพราะฉะนั้นถ้าวันพรุ่งนี้ครับ ผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร หลังจากรู้ชัดผมก็จะได้ประกาศท่าทีที่ชัดเจน ในส่วนของนปช. ไม่มีปัญหาอะไรครับทำอย่างตรงไปตรงมาเพราะฉะนั้นในวันพรุ่งนี้ตลอดระยะเวลาทั้งวัน ตั้งแต่ช่วงเช้า ทางสถานีพีทนะครับออกทาง YouTube และ Facebook เนี่ย ก็จะรายงานเนี่ยนะครับเหตุการณ์ทั้งประเทศไม่มีรายการประจำพรุ่งนี้เป็นรายการพิเศษหมด แล้วก็ 4 โมงเย็นก็จะรายงานผลการทำประชามติ ที่ห้องประชุมอภิวันวิริยะชัย เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชน ที่ต้องการจะลุ้นผลคะแนน เราก็มาร่วมลุ้นด้วยกันกันได้ไม่ใช่การชุมนุมทางการเมืองอะไรให้ปวดหัวหรอก เพียงแต่ว่าเนี่ยนะครับเราก็ต้องการที่จะรับรู้ว่า ผลการทำประชามติจะเป็นอย่างไร วันพรุ่งนี้อาจจะมีการขอความร่วมมือจากพี่น้อง นะครับที่จะทำแอปที่จะแจ้งเนี่ยนะครับผล การทำประชามติอย่างรวดเร็วและเนี่ยนะครับการตรวจสอบพบการทุจริตจะได้รายงานแล้วเราก็จะส่งต่อให้กับคณะกรรมการการเลือกตั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ สิ่งที่พลเอกประยุทธ์ได้แสดงออกเมื่อวานนี้โรงเรียนนายร้อยจบรนั้น ก็ถือว่ามีความชัดเจน และก็ไม่ได้แปลกใจเพราะนะครับสิ่งที่แสดงมาโดยตลอดนั้นก็คือการรับ ทั้งเนี่ยนะครับร่างรัฐธรรมนูญและคำถามพ่วงอยู่แล้วคำถามพ่วงเราต้องไม่ลืมว่าเป็นหนึ่งในข้อเสนอของคสช.ที่ส่งไปให้นายมีชัยแล้วเวลาไปเนี่ยนะครับชี้แจงกับประชาชน ทั้งรัฐธรรมนูญและคำถามพ่วงนี้ไปด้วยกันขายเหล้าพ่วงเบียร์กันมาโดยตลอดไม่มีอะไรสลับซับซ้อน เพราะฉะนั้นครับ วันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันพิสูจน์หัวใจของพี่น้องประชาชน ผมมีความเชื่อ ว่าพี่น้องประชาชนมีหัวใจ ที่มีความศรัทธาและเชื่อมั่นในระบอบประชาธิปไตย ผมไม่ขออะไรท่าน เพียงแต่ว่า จะขอเรียกร้องให้ท่านออกมาใช้สิทธิ์ เป็นการใช้สิทธิ์เพื่อประเทศไทย ท่านจงมองหน้าคนรุ่นลูกรุ่นหลาน ท่านจงมองอนาคตของประเทศ จากเสือกลายเป็นเห็บกันแล้ว เราจะทนสภาพอย่างนี้กันต่อไปหรือ ถ้าประเทศเรามันล้าหลังข้างบ้านมันเจริญเติบโตแรงงานจะไหลกลับ ปัญหาวิกฤตของชาติวันนี้ทั้งทางเศรษฐกิจสังคมการเมืองเรามันมากที่สุดแล้ว ผมมีความเชื่อว่า วิกฤตนี้สามารถแก้ไขด้วยระบอบประชาธิปไตยเท่านั้นระบอบเผด็จการไม่มีวันจะแก้ไขปัญหาได้เพราะที่ผ่านมา2 ปีคือการแก้ไขปัญหาไม่ได้ หรือประชาธิปไตย 8 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นพี่น้องเป็นผู้กำหนดนะครับพบกับ Facebook Live ต่อในวันพรุ่งนี้ครับวันนี้สวัสดีครับ